สวัสดีค่ะพบกับต้นน้ำอีกแล้วนะคะ วันนี้เช่นเดิมต้นน้ำจะพาทุกคนเนี่ยไปติดตามผลงานนโยบาย เก้า ด้านของท่านรองศาสตราจารย์ดรวิริศักดิ์ฮาดดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามค่ะ ส่วนวันนี้ต้นน้ำจะพาติดตามนโยบายด้านที่ แปด นะคะ นั่นก็คือโครงการแก้มลิง และนี่ก็คือโครงการแก้มลิงค่ะ โครงการแก้มลิงนะคะ ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ สิบหก ค่ะ ตำบลคลองสาม กว้างเนี่ย ห้าสิบ เมตรเลยนะคะ ยาวถึง หกร้อยสามสิบห้า เมตร ลึกถึง เก้า เมตรเลยค่ะ รับรองน้ำได้เนี่ย หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรเชียวนะคะ ก่อตั้งในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ อบต.คลองสามนะคะ ได้ดำเนินการสร้างโครงการแก้มลิงมา เพื่อสำรองน้ำไว้ใช้ในยามฤดูแล้งค่ะ เพื่อลดปัญหาการขาดแคลนน้ำค่ะ และยังเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรนะคะ แถมยังเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินได้ด้วยค่ะ ณ พื้นที่แห่งนี้ล้วนเป็นความตั้งใจที่จะสร้างให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนในพื้นที่ตำบลคลองสามค่ะ ครั้งหน้าต้นน้ำจะพาไปติดตามผลงานด้านไหนนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ต้นน้ำขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ